นี่ มาทักทายพี่ๆดีกว่า
ไปไหน
มันพันเก้าอี้หนูช่วยหนูด้วย
มานี่เลยไม่มาหรอ
สวัสดีครับ
เป็นอะไร
สวัสดีครับพี่
เป็นอะไร แม่ครับ เป็นอะไร
คนน้องน่ารักไหมคะ
จะไปไหน
คือน้องตอนนี้ตัวยาวมากหนูจะบอกดู
คิดถึงกันไหมเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้งหลายวัน
แบบ ยาวมากคือหนูเลี้ยงมันมาตั้งแต่แบบมันตัวนิดเดียวอะทุกคนตอนนี้คือมันยาวแบบ
ปากเลอะอะไรเนี่ยฮะปากเลอะอะไร นี่โรลี
ยาวน่ารักมาก
ลงมานี่ อยู่บนนี้แหละ อุ๊ยจะไปไหนสกปรก
เฮ้ยแต่ลืมเตือนอะว่าใครกลัวงูปะ
เดี๋ยวติดเชื้อไม่รู้นะสกปรกเนี่ยสกปรกรู้ไหม
ขอโทษค่ะทุกคน เนี่ย
มาหาทุกคนเร็ว
เรารักกันดีค่ะทุกคนเรารักกันดีใช่ไหมเรารักกันดีใช่ไหม เรารักกันดี เฮ้ยหนูทำมันติดลิฟต์ ขอโทษขอโทษขอโทษใจเย็น